วันนี้ผมจะมาแนะนำสี Vallejo Mecha Color Dark Steel ครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Numodeler ครับ สี Dark Steel สีนี้นะครับก็อยู่ในลายของ Vallejo Mecha Color นะครับ ซึ่งเป็นลายที่ออกแบบมาสำหรับทำพวกเครื่องจักรเครื่องยนต์หุ่นยนต์อะไรพวกนี้นะครับ ลักษณะของสีนะครับก็จะเป็นสีโลหะแบบทึบหน่อย ไม่ได้มันวาวออกแนวเป็นสีโครมนะครับ เหมือนพวกสี silver หรือว่าสี metal อื่นๆสำหรับผมแล้วนะครับ ผมว่าสีนี้เนี่ยเข้ากับพวกหุ่นยนต์แล้วก็พวกเครื่องจักรต่างๆนะครับ โดยเฉพาะส่วนที่เป็นท่อพลังงานนะครับ โช้คหรือไม่ก็เป็นพวกโครงตรงส่วนแกนกลางนะครับ ผมว่าสีนี้ค่อนข้างทำได้สวยมากเลยทีเดียว สำหรับมือใหม่นะครับที่ทาด้วยพู่กันเนี่ยที่อาจจะเคยประสบปัญหาทาสีที่เป็นเมทัลลิกนะครับแล้วก็ทาได้ยาก เจ้าสีตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เป็นสูตรน้ำ 100% ด้วย ผมรู้สึกว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ โดยเราสามารถใช้ทาได้ทั้งพู่กันนะครับ หรือว่าเราอาจจะใช้พวกฟองน้ำแต่งหน้าของผู้หญิงนะครับ เข้ามาช่วยในการลงสีพวกนี้ก็ได้ เจ้าสีนี้นี่นอกจากใช้ ในการทำสีโลหะแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะใช้เพื่อทำรอยถลอกได้ดีมากเหมือนกัน จริงๆ Dark Steel เนี่ยก็มีสีเวอร์ชันที่สว่างกว่าออกมาเหมือนกันนะครับ ชื่อว่าสี Light Steel แต่ว่าผมซื้อไม่เคยทันสักทีฮะ ก็เลยไม่เคยเอามาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าสีนี่มันจะสวยกว่าหรือเปล่า สรุปก็คือถ้าใครสนใจหาสีโลหะนะครับมาใช้ตกแต่งโมเดล อย่างพวก gunpla นะครับหรือว่าพวก ที่เป็นหุ่นยนต์ robot หรือ mecha ต่างๆ สีนี้เป็นตัวเลือกที่ดีตัวเลือกหนึ่งครับ โอเค ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะครับก็รบกวนกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อรับชมวิดีโอดีๆจากช่องเราในภายหลังนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ